It's Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend, Butter Bear, Butter Bear. I'm here to cheer you up, Butter Bear, Butter Bear, your buttery best friend, Butter Bear, Butter Bear, the tickle friend.
B U T T E R butter, Butter Bear. A friend who's always there for love and care will always share to leave you in despair.
หมีเนย น้องเนย สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับข้างบน สวัสดีครับข้างบนก่อน สวัสดีครับนี้ สวัสดีครับ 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 น่ารักไหมไม่รู้ น่ารักไหมไม่รู้ น่ารักไหมไม่รู้หรือน่ารักไหมไม่รู้ เขินด้วย วันนี้อย่าโชว์พุงนะ คือต้องบอกว่า คือต้องบอกว่า เราได้เจอครั้งแรกที่หลังเวทีคอนเสิร์ต แล้วตอนนั้นโปก็เดินไปแล้วเราแล้วเราสบตากัน ฟิ๊ง แบบนี้ แล้วโปก็รู้สึกว่า เฮ้ย น้องเขาคือใครอ่ะ โปก็เลยตามไปดู แล้วเห็นเขาเต้น เฮ้ย เชื่อว่าออร่าความน่ารักของเขาเนี่ยสาดเข้ามาในตาของทุกคน แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เราต้องได้เจอกันอีก แต่ว่า พรสวรรค์ที่เราต่างกันของทั้งคู่คือ น้องเนยเต้นตรงจังหวะมาก ส่วนโป ส่วนโปนั้น เต้นไม่เคยตรงจังหวะ งั้นวันนี้ เราจะมาเต้นกันนะ เดี๋ยวให้น้องเนยสอนดีกว่า มา น่ารักไหมไม่รู้ น่ารักไหมไม่รู้ สาม สี่
ใครอยากดูอาโปกับน้องเนยเต้นขอเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ Alright music Woo
เอาใหม่ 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 น้องเนย น้องเนย มา พร้อมนะ พร้อมนะ พร้อมนะ
พร้อมแล้วพร้อมสุดๆ
โอเคมา สาม สี่
ก็มันได้รักไม่ใช่คลั่งไคล้ใจไม่ต้องแค่ only play ไอ้ข้างๆเวลาเธอเหงาก็โอเค ก็ไม่โดนเทแล้วหัวใจ
ว้าว ขอเสียงปรบมือให้น้องเนยและน้องอาโปค่ะ Oh my god, so cute, they're so cute. บอกเลยตอนที่อาโปพูดคำว่าคู่จิ้นอะคือแบบเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าไม่เคยได้ยินคำนี้